สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำวิธีการเล่นคอร์ด Augmented นะครับ ก็เป็นการเล่น sharp ตัวที่ 5 ของแต่ละคอร์ดนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นคอร์ด C ก็จะมีโน้ต C E G ใช่ไหมครับ C E G ตัวที่ 5 คือตัว G ครับ เพิ่ม sharp ขึ้นไปครึ่งเสียงจะกลายเป็น G sharp นะครับ ก็กลายเป็น C E G sharp อันนี้ก็จะได้เป็นคอร์ด C augmented แล้วนะครับ ยังไม่ต้องมี 7 นะครับ เอาคอร์ด augmented ตรงๆก่อน ฉะนั้นถ้าขึ้นไปสาย 6 ก็จะอยู่ในฟอร์มเดียวกันครับ คือคอร์ด G B D ถ้าต้องการ augmented ก็จะเพิ่ม sharp ตัวที่ 5 เข้าไปนะครับ G B D sharp ก็จะกลายเป็นคอร์ด G augmented แล้วนะครับ ทีนี้เวลาฝึกอยากให้ฝึกเป็นลักษณะของคู่ 4 นะครับ ก็คือ circle of fourth นะครับ คู่ 4 ยังไงครับ เราเล่น G อยู่ ไป G aug ครับ ต่อไปคู่ 4 ของ G ก็คือ C นะครับ G A B C ไปคอร์ด C เลยครับ แล้วก็ตามด้วย C aug อันนี้แบบง่ายๆก่อนนะครับ ต่อไปคู่ 4 ของ C aug ก็คือ F ใช่ไหมครับ เราอาจถ้าเรายังไม่คุ้นฟอร์มสายล่างๆ อาจจะฝึกสายเดียวก่อนก็ได้ ไปสายที่ 5 ก็ได้นะครับ เล่นสลับระหว่างสาย 5 กับสาย 6 F นะครับ อันนี้เป็น F แล้ว แล้วก็ไป F aug ก็คือเพิ่มตัวที่ 5 ขึ้นไปครึ่งเสียง โอเคนะครับ เสร็จแล้วคู่ 4 ของ F ก็คือ B flat ใช่ไหมครับ ก็ขึ้นมาใส่ 6 ได้ครับ B flat aug คู่ 4 ของ B flat คือ E flat ครับ E flat aug ต่อไปคู่ 4 ของ E flat ก็คือ A flat ครับ A flat aug คู่ 4 ของ A flat ก็คือ D flat นะครับ D flat aug คู่ 4 ของ D flat ก็คือ G flat ครับ G flat aug คู่ 4 ของ G flat ก็คือ C flat หรือว่า B นะครับ B aug ไป E ครับ เป็น circle ไปเรื่อยๆนะครับ ไป A ครับ A aug ไป D ครับ A D aug ไป G ครับ กลับมาฟอร์มเดิมแล้ว แล้วก็กลับมา C แล้วก็ C aug นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆมันสามารถแทนคอร์ด 7 ได้อยู่นะครับ ในลักษณะของบางจังหวะบางโอกาส จริงๆ แล้วอาจจะใช้เป็น7 sharp 5 แต่ว่าในที่นี้เอาแค่ aug ก่อนนะครับสำหรับท่านที่ยังฝึกจำโน้ตยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆเล่นไป ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ไป F ครับ B flat ไปเรื่อยๆนะครับ ไปได้เรื่อยๆ ทีนี้จริงๆแล้วมันมีวิธีการฝึกที่หลากหลายมากนะครับสำหรับคอร์ด augmented ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะไปคอร์ด C ก่อนนะครับ แล้วคู่ 4 ของ C คือ F ใช่ไหมครับ F จริงๆจะต้องขึ้นมาเลื่อนมาตรงนี้ แต่เราให้อยู่ในฟอร์มสาย 5 สายเดียวก่อน แล้วก็ให้อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็คือเป็นฟอร์มนี้ได้ เราก็จะต้องรู้โน้ตก่อนนะครับ ว่ามันมีโน้ตตัว F ตัว A แล้วก็ตัว C เห็นไหมครับ อันนี้คือคอร์ด F ของผมนะครับ แต่ root เป็นตัว C แล้วพอเรารู้แล้วว่า sharp ตัวที่ 5 ตัวที่ 5 ของ F ก็คือ C sharp นะครับ จาก C ก็เป็น C sharp ก็เลยกลายเป็น เห็นไหมครับ คอร์ด C C aug F ครับ F aug ฉะนั้นคอร์ดถัดไปใช่ไหมครับ คู่ 4 ของ F ก็คือ B flat นะครับ ก็ไปคอร์ด B flat B flat ของผมจับอย่างนี้ครับ ใช้ root เป็นตัว D บ้างนะครับ แล้วก็ B flat aug นะครับ พอ B flat แล้วคู่ 4 ของ B flat ก็คือ E flat ครับ เนี่ยกลับไปฟอร์มเดิมนะครับ พอ aug แล้วก็เลื่อนไป A flat ก็จับฟอร์ม F ตะกี้ นะครับ แล้วก็เลื่อนไป ต่อไปก็เป็น นะครับ สามารถเลื่อนไปได้เรื่อยๆ อยู่ที่ว่าเรามีเวลาฝึกแล้วก็ต้องการที่จะ ขยายให้มันได้มากแค่ไหนนะครับ ฝึกไปทีละ 3 เส้นก็ได้นะครับ ลงไป 4 สายล่างบ้าง สาย 4 สาย 3 สาย 2 คอร์ด F ถ้า aug จะเป็นนี้ครับ ไปคอร์ด B flat ผมจับแค่นี้ครับ แล้วก็ B flat aug นะครับ ไปคอร์ด E flat E flat aug นะครับ ไปได้เรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็น shape เป็นฟอร์มให้เราได้ฝึกคิดฝึกจำนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการ ฝึกเล่นคอร์ด Augmented นะครับ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปฝึกคิดฝึกทำดูนะครับสำหรับ Augmented สวัสดีครับ